สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับศาสตร์จากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ คนที่คุณถอยออกมาประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำพลังงานชาวราศีมังกร ลัคนามังกร หรือผู้ที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เราจะแบ่งพลังงานไปครึ่งแรกและครึ่งหลังนะคะ ครึ่งแรกเป็นของคุณแล้วก็ครึ่งหลังเป็นของคนของคุณ หมอจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ขณะนี้เรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหมอไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว และคนของคุณหมอก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว สิ่งใดที่มันไม่ได้ตรงกับเรา มันเกิดขึ้นได้ เพราะเราดูดวงรวมนะคะ ให้ใช้สติพิจารณานะคะ สิ่งใดที่มันสะท้อนถึงเรานะคะ หรือว่าตรงบางทีแนวโน้มในอนาคตของความสัมพันธ์ ที่ทายไปนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะมันยังไม่ได้เป็นคำตอบที่เป็นดูดวงส่วนตัวเป็นของคุณเอง หากคุณมีคำถามที่อยากให้ได้คำปรึกษาแนะนำให้ดูดวงแบบพูดคุย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบ นาทีนะ โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตองสี่ มีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปวิดีโอ เมื่อออนเมื่อโอนยอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดที่ลิงก์ไลน์ ลิงก์ไลน์นะคะ ติดต่อได้ตลอดนะคะ แล้วก็ส่ง sales slip เข้ามา เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยพลังงานของคุณนะคะ ราศีมังกรลัคนามังกร พลังงานไพ่ของคุณนะคะ Emperor นะ คุณมองเขาอย่างไร ตัวตนของคุณในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็คุณมองเขาอย่างไรตอนนี้ ถ้าถามว่าจริงๆ ราศีมังกรลัคนามังกรนะ ตอนนี้หมอเชื่อว่าคุณอะยังอยาก คุณรอคอยนะ ที่อยากจะให้เขาอะมาเห็นความสำคัญของคุณนะ คุณรออยู่ใน ในที่นะ ในที่ของคุณเอง ด้วยความเชื่อมั่นนะ ด้วยความแบบทรนงองอาจ แล้วก็มั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าตัวคุณอะนะคะ มีดีมากพอ ไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งตามคนคนนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าคุณมองเขาอย่างไร จริงๆอ่ะในความรู้สึกระลึกนึกถึงที่คนคนนี้เป็นคนที่แบบคุยกันนานแล้ว ตอนนี้เป็นคนที่ห่างกันไปแล้วมันเหงา มันมีความเหงา คุณก็มองว่าเขานะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เขามีความเชื่ออะไรบางอย่าง และนะคะ ตอนนี้คนคนนี้นะคะ เขาก็คือกลับไปอยู่ในพื้นที่เซฟโซนของตัวของเขาเอง รู้สึกนะคะถึงว่าเขาอะมีความสุขในความโลกส่วนตัวของเขาเองในความโสดนะคะน่าจะเป็นคนที่มั่นคงทางทางอารมณ์แล้วก็มั่นคงทางทรัพย์สินเงินทอง เป็นคนที่เงียบนะคะอาจจะทำงานด้านปรัชญาสายปรัชญาชีวิตมีความสุขแบบพอเพียงไม่ต้องอวดใครว่ารวยคุณกำลังมองเขาว่าเป็นคนรวยที่ไม่อวดนะคะไม่ได้แต่งตัวอวดรวยไม่ได้ขับรถที่มีแบบที่อวดรวยไม่ได้ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมหรือไม่ได้เข้าสมาคมสังสรรค์อะไรที่มันแบบโชว์ความรวยแต่คนคนนี้สิ่งที่คุณมองก็คือตัวเขามีความสุขเติมเต็มชีวิตจิตวิญญาณให้มีความสุขนะคะแล้วก็มีความมั่นคงทางทรัพย์สินหรือคุณอาจจะมองก็ได้ว่าคนคนนี้นะคะมีความสุขได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีแฟนหรือมีคุณอะไรอย่างนี้ได้ด้วยทั้งหมดนะคะก็คือเขายังเป็นความสุขของคุณสิ่งที่คุณมองก็คือมีความสุขอะนะเป็นความสุขที่ได้รู้จักเขาความรู้สึกของคุณเจ็ดดาบนะคะตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าปิดบังซ่อนเร้นนะคะความรู้สึกตัวเองไม่ได้บอกหรอกว่าเขาเป็นความสุขของคุณนะพยายามหลบหลีกนะพยายามหลบหลีกตัวเองออกมานั่นแหละเพราะคุณมาอยู่ในพื้นที่ safe zone ของคุณแล้วก็ดึงความมั่นใจตัวเองกลับมามันมีความไม่ไว้วางใจด้วยนะคะอันเนี้ยนะพลังงานของคุณความรู้สึกไม่แสดงออกความรู้สึกคุณไม่แสดงออกนะคะแล้วก็มีความสับสนบางครั้งถ้ามันมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างก็คือความรู้สึกเหมือนว่าทำไมตอนนี้มันเหมือนแบบเราสองคนอะไม่ไว้วางใจกันล่ะคุณกำลังบอกว่าคุณไม่ไว้วางใจเขาเขาไม่ไว้วางใจคุณนะคะเมื่อก่อนเราเคยเจอกันแบบกลุ่มใช่ไหมเออมันก็ดีอ่ะมันได้คุยมันได้เมาท์มอยมันมีความสุขเขาก็ไม่ต้องอยู่แบบเหงาเราก็อาจจะเหงาหรือไม่เหงาอันนี้หมอไม่รู้นะมันเป็น energy เหมือนแบบต่างคนต่างห่างกันไปไม่ได้กลับมาเจอหน้าหรือร่วมกลุ่มหรือคุยพูดคุยนะคะไม่ได้มาแชร์ลิงอะไรกันอะนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณก็อาจจะปกปิดความรู้สึกไว้ก็ได้ถึงแม้คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองแต่จริงๆคุณก็มีเขามาพูดคุยด้วยมาติดต่อสื่อสารมาประสานงานหรือคุยกันในลักษณะเพื่อนหรือมีอะไรดีๆมาร่วมกันมาแชร์ลิงอะนะคะอาจจะเป็นแชร์ลิงการนั่งสมาธิแชร์ลิงการดำเนินชีวิตนะคะแชร์ลิงความรู้สึกนะคิดไปในทางเดียวกันไหมทำอย่างไรถึงจะมีความสุขอะไรสิ่งเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้มีการช่วยเหลือนะนะในพลังงานความรู้สึกของคุณแต่ตอนนี้มัน บางทีมันก็อาจจะคิดนะคิดฝันแบบ เออจะกลับมาได้ไหมอะไรสิ่งเนี้ย กลับมาคุยในลักษณะเหมือนเพื่อนหรือมิตรภาพอะไรแบบเดิมๆอ่ะ สิ่งที่เคยปิดบังซ่อนเร้น บางคนอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราอ่ะ ไม่ได้แสดงออกถึงความต้องการก็ได้นะว่า เออฉันอยากมีเธออยู่ในชีวิตฉันน่ะ มันเป็นความสุขนะ เมื่อเธอว่าง จากอะไรบางสิ่งบางอย่าง เธอมาตรงนี้สิ เธอมาใกล้ฉันอย่างเงี้ย หรือฉันไปใกล้เธอ ช่วงที่ ต่างคนต่างต้องการอะนะ มาแชร์ลิงในชีวิตเรื่องราวอะไรก็ได้บางอย่าง ที่รู้สึกเหมือนมีความสุข แต่คุณอะปิดบังสิ่งนั้นไว้นะคะ ไม่ได้แสดงออกว่า ตัวเขาอะ เป็นความสุขของคุณนะคะ มันเป็นความสุขที่ บางทีนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นสายเลือด ความสัมพันธ์ที่เป็น Family หรือครอบครัวเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเป็น safe zone พื้นที่ปลอดภัย แต่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ เอ่อเป็น safe zone พื้นที่ปลอดภัยในหัวใจของคุณที่คุณจะพูดหรือบอกเรื่องราวอะไรต่างๆนะคะ ที่ทำให้เอ่อ คุณรู้สึกว่าเออมันมันมีคนรับฟังเรา มีคนเข้าใจเราอะแล้วมันเป็นความสุขมีพลังงานถึง การโอบกอดจิตวิญญาณของคุณอะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โดดเดี่ยวว่ะ มันมันมีคนเข้าใจฉันที่ฉันจะต้องแบกรับภาระที่ฉันต้องเป็น Emperor ทุกวันเนี้ย ไอ้ตำแหน่งตรงนี้ที่ฉันนั่งอยู่เนี่ยนะมันรู้สึก ไม่มีใครเข้าใจฉันได้เท่าคนคนนี้อืมนะคะ คือคนที่เข้าใจถึงความเหงาหรือจิตวิญญาณของคุณมันเหมือนคล้ายๆว่า soul family นะ old soul family คือบางคนนะคะ คำว่าครอบครัวคำว่ากัลยาณมิตร เพื่อน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่สายเลือดเดียวกันนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นญาติที่แท้จริงนะคะบางครั้งคนที่ คำว่าครอบครัวญาติหรือสายเลือดเดียวกันนะไม่ได้มีคำว่าครอบครัวไม่ได้มีคำว่าเป็น safe zone พื้นที่ที่ปลอดภัยให้เรานะคะ บางทีเราอาจจะต้องแบกรับภาระอะไรบางอย่างตรงนั้นแล้วก็เราอ่ะไม่สามารถจะพูดหรือบอกใครได้นะคะเพื่อให้รู้สึก ภาระที่เราหนักอึ้งไว้บนบ่าในความรู้สึกเราอ่ะ มันผ่อนคลายหรือมันแชร์ลิงออกไปเมื่อ คุณเห็นพลังงานของคนคนนี้คุณรู้สึกว่ามันเหมือน การโอบกอดจิตวิญญาณของคุณที่มันมีคนไม่เข้าใจคุณนะคะ ไม่ได้โอบกอดคุณด้วยแท้จริงแล้วก็อาจจะ ไม่ได้เรียกร้องอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เรียกร้องอะไรบางสิ่งบางอย่างหมายถึงอืม ไม่ได้เรียกแบบคนที่มองตาและเหมือนเขาเข้าใจอ่ะนะเข้าใจแบบเหมือนเหมือนใช้แววตาหรืออารมณ์ความรู้สึกอ่ะโอบกอดเราแล้วก็ พร้อมจะปลอบโยนหรือตบบ่าเรานะคะ พลังงานของ เอ่อ inner child นะคะพลังงานเอ่อ พลังงานเด็กของเราอ่ะเด็กตัวน้อยของเราที่มันไม่ได้โตไปกับเท่ากับอายุของเรา ตามอายุทางโลกของเราอะไรสิ่งเนี้ยนะคะบอกเห็นถึงพลังงานนั้นนะราศีมังกรลัคนามังกร พลังงานนี้มันสามารถสลับได้นะคะอันนี้อาจจะเป็นพลังงานเขาได้หรืออันนี้พลังงานคุณหรืออีกอันนึงเป็นพลังงานเขา มีราศีกันเข้ามากับราศีเมษนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนคนนั้น คนคนนั้นของคุณนะคะราศีมังกรลัคนามังกร เขามองคุณอย่างไร ความรู้สึก ของเขา ที่มีต่อคุณนะ <coughs> โอเค พลังงานเขานะคะ ตอนนี้เหมือนคนคนนี้นะคะ ก็ยังถือความรู้สึกนะที่มีต่อคุณนะมังกร แต่คือมันเป็นการหยุดนิ่งแล้วก็พยายาม พยายามมองอ่ะพยายามคิดว่า มันจะได้รับโอกาสสิ่งนั้นไหมแต่คือเขาคงคิดหรือคาดหวังว่ามันเป็นโอกาสที่เล็กน้อย เป็นโอกาสน้อยอ่ะนะคะคนคนนี้ กำลังมองแต่คือมันเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ เขาอยากจะเติมเต็มนะคะเติมเต็มให้คุณบางอย่าง มองมองเห็นถึงพลังงานเมื่อกี้นี้ที่คุณมองเขานะคะ Queen of Pentacles อยู่ในพลังงานของเขาแปลว่าคุณอะ บอกว่าเขาอะ มันดีที่สุดอะมันดีแล้วมันดีแล้วมันมันดีเพียงพอแล้วแหละนะคะแต่มันน่าจะมีเหตุปัจจัยอะไรบางอย่างที่เป็นข้อจำกัด ทางด้านความเชื่อศาสนาหรือความลับ ความสัมพันธ์ลับในความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ถูกต้องนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะเป็นกฎ กฎของสังคมนี่แหละนะคะ ที่มันที่มันไม่ยอมรับอ่ะเออเอาอย่างนี้เอาง่ายๆนะคะ ทีนี้แต่ตัวเขาเนี่ยตอนนี้คนคนนี้นะกำลังมองว่า เขาอะนะคะ ไม่ได้มีอะไรหรอกไม่ได้ดีไม่ได้พิเศษไม่ได้เลอเลิศอะไรหรอกเท่ากับสิ่งที่คุณมองหรือคาดหวังเขาคนคนนี้กำลังคิดสิ่งนี้อยู่นะเพราะว่าตัวเขาเองเป็นเด็กถือเหรียญนะคะแต่ทีนี้คุณมองเขาเป็นควีนถือเหรียญ แปลว่าคุณอะมองว่าคนนี้เออดีเหมาะกับเราแต่เขากลับมองว่าอาจจะเทียบอะไรหลายอย่างก็ได้เช่น คุณอาจจะมองว่าเขามีความสุขแต่ตัวเขาอาจจะบอกตัวเขาเองในพลังงานของเขาว่าไม่หรอกฉันน่ะไม่ได้มีความสุขหรอกฉันที่ฉันเผื่อแผ่หรือ ให้อ้อมกอดหรือรับฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวฉันน่ะไม่มีปัญหาไม่ได้ทุกข์นะฉันน่ะทุกข์ มากกว่าที่เธอคิดอะไรสิ่งเนี้ยนะมันเป็น energy ที่เหมือนว่า ตัวเขามองตัวเขาว่า เด็กเหรียญนะคุณคิดดูเด็กเหรียญไปเทียบกับ Emperor นะคะตัวคุณใช่ไหม อ่าทีนี้เขาก็บอกว่าตัวเขาอาจไม่คู่ควร อาจจะด้วยด้านอะไรหลายอย่างก็ได้เช่น คนนี้อาจจะมองว่าคุณอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานแต่คนคนนั้นอาจจะเป็นแค่คนธรรมดาหรือเขามองตัวเขาเองว่า ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยอืมอะไรอะ ไม่ได้ถือว่าตัวเองอะสมอะ เท่าเทียมเออทัดเทียมนะคะก็คือเอาง่ายๆยกตัวอย่างว่า ผู้หญิงคนหนึ่ง มีวัยวุฒิคุณวุฒิตำแหน่งหน้าที่การงานใช่ไหมคะ มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรสิ่งเนี้ยและผู้ชายก็เป็นแค่เด็กเหรียญนะนะคะผู้หญิงเป็น ผู้หญิงเป็นกษัตริย์ผู้ชายเป็นแค่พลทหารอะไรสิ่งเนี้ย ในมุมมองคนนี้ที่มองนะคะในความสัมพันธ์น่ะ ก็คืออาจจะหมายถึงว่าตัวคุณมองว่าตัวเขาอะให้ค่าตัวคุณนะแต่อันนี้พลังงานมันจะสลับได้นะคะเพื่อนไปสลับนะ ทีนี้พลังงานอันเนี้ยของเขาบอกว่าตัวเขาอะ มันมีค่า ไม่เท่าอะ พยายามพยายามอะไรคะ เหมือนว่าตอนนี้ตัวคุณอาจจะไม่ได้ให้ค่าเขาก็ได้เพราะว่าคุณถอยหรือห่างออกมาใช่ไหมคะอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันแต่เขาก็คิดว่า มิตรภาพหรือความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็ยังเห็นอยู่แต่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรก็คือนั่งอยู่ในพื้นที่ safe zone ของเขาแหละ อาจจะทำงานหาเงินก็ได้นะเพราะเด็กเหรียญมันเป็นแบบ การไปโฟกัสทำงานหาเงินให้ตัวเอง นะอะไรสิ่งเนี้ย ก่อน เรามาดูว่าเขามองคุณอย่างไรตอนนี้นะ หมอมองเห็นถึง นะห้าถ้วยนะคะ Queen Cup แล้วก็ Four of Wands นะคะ พลังงานเนี่ยนะคะ เขาอาจจะมองว่าตอนนี้นะคะคุณอ่ะ มันก็รู้สึกเหงาอ่ะไม่ได้พูดคุยแล้วก็น่าจะใจแข็งเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณคาดหวังความสัมพันธ์ที่เติบโตนะ ตัวคุณอ่ะเขามองนะว่า คาดหวังความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่เติบโตนะคะ แต่ตอนนี้คุณอ่ะพยายาม ไม่ไม่รักใครง่ายๆอ่ะนะคะไม่รักใครง่ายๆแบบมันมีความเสียใจอ่ะ มันมีความเศร้าเสียใจที่ ความรู้สึกอ่อนไหวหวั่นไหวอ่ะกับความสัมพันธ์ที่คาดหวังไปในอนาคตแล้ว ตัวเขายังเป็นให้ไม่ได้อะไรสิ่งเนี้ยนะหมอมองเห็นสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าความรู้สึก จริงๆความรู้สึกของคนนี้นะคะเขาคิดนะว่าตอนนี้คุณและเขาอยู่ไกลกันมันมีความหวั่นไหวในอารมณ์มันมีความห่างและเขาก็คิดว่า ตัวคุณนะคะที่เขามองใช่ไหมคะว่าเออมันมันมีความแบบไม่ได้คุยอ่ะมันมีความเหงาอ่ะมันมันเหงาอ่ะมันคนมันเคยแชร์ลิงกันแล้วรู้สึกเข้าใจอ่ะคนที่คุยแล้วเข้าใจนะคะบางทีมันอาจจะ มันจะมันอาจตอนมันใกล้กันอ่ะมันไม่ได้รู้ตัวนะว่ามันรักนะคะทีนี้พอมันห่างไปมันรู้สึกว่าเฮ้ย คนที่เข้าใจเราอ่ะโดยที่แบบมันเข้าใจเราอ่ะเฮ้ยมันเข้าใจได้ยังไงวะคนเนี้ยอะไรสิ่งเนี้ย มันเหมือนปฏิกิริยาของคุณหรือปฏิกิริยาของเขาคุณมองแล้วคุณรู้สึกว่าเรารู้ว่าเขาเขาเรารู้เขากำลังอ่อนแอทางด้านอารมณ์อันเนี้ยแล้วคุณก็มีสิ่งเนี้ยมาเสิร์ฟให้เขาเขารู้สึกว่า เฮ้ยเออว่ะใช่ว่ะมันทำไมคนนี้ถึงรู้ นะคะคล้ายๆเหมือน เหมือนคล้ายๆเหมือนว่าแม่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กจนลูกโตเป็นหนุ่มอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ต้องรู้สิว่าลูกชอบกินขนมอะไรสิ่งเนี้ยคุณเข้าใจใช่ไหมเออเพราะเมื่อกี้พลังงานมันเป็นเอ่อ soul family ใช่ไหมคะนะ คือ O soul family คนที่เข้าใจ ว่าคนนี้กำลังต้องการอ้อมกอดความรู้สึกนะคะการพูดคุยปลอบโยน แต่ตอนนี้นะคะคนนี้กำลังรู้สึกว่าเมื่อไม่ได้คุยอ่ะมันไม่มีไฟอ่ะมันไม่มี passion คำว่าไม่มีไฟเนี่ยนะคะมันเป็นจิตวิญญาณที่เงียบเหงานะคะ จิตวิญญาณที่เงียบเหงานะ สิ่งนี้ที่เขามองคุณคือจิตวิญญาณเงียบเหงานะคะเพื่อนๆห้าถ้วยเนี่ยนะสิ่งที่เขามองคุณ มันมีความหวั่นไหวแล้วก็คิดว่ามันไม่มีทางความความมั่นคงทางอารมณ์อ่ะ มันไม่มี นะคะทีนี้เขาก็เลยคิดว่าถ้าเราสองคนเนี่ยนะได้กลับมาพูดคุยอาจจะเกี่ยวข้องกันเรื่องงานก็ได้อาจจะเกี่ยวข้องกันกลับมาใกล้กันเนี่ย มันก็จะทำให้คุณทั้งคู่อ่ะมันรู้สึกอบอุ่นนะคะ เอาง่ายๆมันเหมือนเราอยู่ท่ามกลางหิมะเนี่ยแล้วเราก็เดินไปเจอกระท่อมหลังหนึ่งแล้วคนก็เชิญเข้าไปแล้วเข้าไปในบ้านแล้วมันมีเตาผิงไฟอ่ะนะคะมันก็จะรู้สึกอบอุ่น เขาก็เลย มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเออมันดีนะ นะคะพลังงานอาจจะสลับกันก็ได้ว่า เวลาที่เขาเหงาคุณเป็นคนนั้นน่ะที่จุดไฟหรือ passion น่ะ ในใจเขาอะไม่ให้เหงาไม่ให้เงียบเหงาให้เข้าใจความรัก หรืออารมณ์ของ อารมณ์ของสิ่งที่ผ่านไปแล้วของ ของตัวคุณและตัวเขาเนี่ยนะสิ่งเนี้ยนะหมอกำลังเห็นสิ่งนั้นนะว่ามันไม่น่าแยกจากกัน แล้วหมอมองเห็นถึง สถานการณ์ เดี๋ยวนะการเดินทาง การรอคอยการเดินทางหรือการ action นะคะ การ action ที่ มันน่าจะต้องมีเรื่องงานของคุณและของเขาที่เชื่อมโยง มีการเดินทางหมอไม่รู้นะว่าใน story เรื่องคุณต้องรู้ดีที่สุดว่าใครเป็นคนเดินทางเช่นถ้าคุณเป็นคนเดินทางเขาก็รอให้คุณเดินทางนะคะเพื่อมาเจออะไรสิ่งเงี้ย หรือถ้าคุณเป็นคนเดินทาง นะราศีเมษกับราศีมังกรหรือราศีกันใช่ไหมเมื่อกี้ที่ขึ้นมา เขาก็รอคอยว่าตอนที่ห่างไปอ่ะเมื่อไหร่อ่ะคุณจะเดินทางกลับมาเดินทางมาเนี่ยนะเขารอ เขารอนะ คือจริงๆมันเป็นมันเป็นพลังงานของการรอคอยที่จะ มันเป็นคนรอคอยที่ยังมั่นคงอยู่ในอารมณ์นะ แต่การ action เนี่ยมันต้องเปลี่ยนมุมมองในความห่างไปเพื่อได้ตกผลึกอะไรบางอย่างนะคะทั้งสองคน เมื่อคิดอะเมื่อคิดอะไรบางอย่างแต่ในระหว่างนั้นคือทุกคนก็ต้องใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของตัวเองไม่ว่าทำงานหาเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วมันก็ต้องคิดสิ่งนี้ด้วยเหตุผล บางทีอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ใช้เหตุผลควบคุมอารมณ์ความของตัวเองไว้ไงว่าไม่ให้ทำบางสิ่งบางอย่างหรือบางทีอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ว่าต้องควบคุมอารมณ์ ของตัวเองไว้ว่าไม่ให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะว่า ภาระหน้าที่ที่แบกรับไว้หรือคำตัดสินของผู้อื่น นะตำแหน่งอำนาจตำแหน่งหรือบุคคลอื่นอ่ะจะตัดสินเขาไม่ดีถ้าเขา มามาเกี่ยวข้องกับคุณหรือมาใกล้ชิดกับคุณเยอะเนี่ย มันก็ มันก็จะแลดูไม่ดีนะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นว่าเออแลดูไม่ดี มาดูความรู้สึกของเขานะ คนคนนี้นะคะ อยากจะแก้ไขนะ การที่แบบไม่ได้พูดคุยอะ ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร แสดงว่าคนคนนี้น่าจะไม่สามารถโทรหาคุณได้นะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะแค่แค่รอสมมุติถ้าคุณจะไปเจอคุณต้องไป คุณต้องไปเองแสดงว่าคนนี้ต้องมีตำแหน่งตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าเป็นผู้ชายนะน่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่เขามีอำนาจเหนือของเรา เช่นถ้าเทียบเคียงนะก็คือคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของกิจการและเราเป็นแค่พนักงานอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ คล้ายๆสมมติเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ตรงนั้นและเราก็ต้องไปตรงนั้นเราต้องไปเองเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบังคับเราอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันว่า เราต้องไปตรงนั้นเอง เพื่อเจอเขาหรือเขา action อะไรบางอย่างไม่ได้นะคะ เพื่อมาตามหาเรามาตื้อเราหรือมาจีบเราอะไรสิ่งเนี้ย มันไม่ได้แบบพูดคุยอะพูดคุยก่อนอะ พูดคุยก่อนไม่ได้อะไรสิ่งนี้นะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะ แบบต่างคนต่าง เอ่อแก้ไขนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมา คือมันไม่มีการพูดอะไม่มีการติดไม่มีการพูดความรู้สึกที่แท้จริงนะคะมันเป็นแบบ สมมุติว่าถ้าคุณเข้าใจเขาเข้าใจอารมณ์เขาดีนะเออคุณเดินออกมาคุณเข้าใจแหละสภาพว่ามันเป็นสิ่งไหนถึงพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ แต่บางทีคนคนนั้นก็เป็นสิ่งนั้นตามที่คุณคิดว่าเออความสัมพันธ์มันความสัมพันธ์มันยากความสัมพันธ์มันซับซ้อน มันเหมือนเราเจอใครบางคนที่เข้าใจแต่ จะบอกว่ามันเป็นกฎข้อห้ามของความสัมพันธ์ได้ไหมอะเออก็น่าจะได้นะเพราะมีเจ็ดดาบขึ้นมา ความสัมพันธ์ต้องห้ามความสัมพันธ์ที่ มันเป็นเหมือนความเข้าใจของ อารมณ์ความรู้สึกทางด้านจิตวิญญาณแต่มัน จะทำมาเป็นรูปธรรม กับการกระทำของความสัมพันธ์ที่เป็นแบบบุคคลทั่วไปอ่ะเหมือนเหมือนคู่รักคู่อื่นทั่วไปอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะ มันก็เลยทำให้อาจจะต่างฝ่ายต่างแบบ ก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองคิดถึงอะไรสิ่งเนี้ยนะคะคิดถึงอยู่ใน safe zone พื้นที่ของตัวเอง ก็มีความว้าวุ่นใจแหละนะว้าวุ่นใจคิดถึงอะไรสิ่งเนี้ยมันก็เป็นสิ่งนั้นนะคะ แต่ ต้องมีใครบางคนที่กล้าพอที่จะทำอะไรบางอย่าง นะคะถ้าคุณรู้สึกว่า คือมันถ้าถามว่าจะบอกว่า Emperor นั้นเป็นคุณถ้าจะถามว่าให้คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้คงไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะเพราะว่า Emperor จะไม่วิ่งตามใคร ก็คือในในอดีตเราอาจจะเคย เราอาจจะเคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วแต่แต่ตอนนี้เราอยากให้เขาเห็นความสำคัญอืม พอคนคนนั้น เราเราเคยเห็นความสำคัญเขาในอดีตแต่ปัจจุบันเขาเป็นเด็กเหรียญก็คือเราไม่ได้เห็นความสำคัญของเขาแล้ว เราก็ลดค่าความสำคัญของเขาลงเราก็มาเป็น Emperor ถ้าเขาอยากวิ่งตามก็เขาต้องมาวิ่งตามเราเอง โดยที่เราไม่ทำอะไรแล้วเราก็เอาความมั่นใจกลับมาอะไรสิ่งนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะเนาะ น่าจะประมาณนี้นะคะครึ่งหลังพฤษภาคมนะคะราศีมังกรและลัคนามังกร ส่วนใครที่อยากปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่เอาคำตอบเป็นของคุณเอง อนาคตหกเดือนนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะไปอะไรอย่างไรถ้าคุณมีคำถาม โทรไม่เปิดกล้องผ่านไลน์นะคะก็แอดไลน์เข้ามาโอนยอด เอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครก็ กดที่ลิงก์ได้เลย หมอแจนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะมังกรนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ